นี่ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 นี่ สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้เฮาสิไปลุ้นยามเบ็ดเอี่ยนในมื้อนี้เลย เฮาลองใส่เบิ่งมื้อวานนี่ หกเจ็ดหลาง ประมาณแปดหลางเนาะ บ่แม่นเจ็ดหลาง เดี๋ยวเฮาไปยามตอนเช้า ลองเบิ่งมันจะเป็นแนวใด นี่บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย แดดบ่ทันออก ภูผาเต็มเลย อ้อม โอ้ ปิ้นไปทางใดก็มีแต่ผา อ้อมบ้านเลยพี่น้องเอ้ย ทางหลังมันก็เป็นบ้านเนาะ บ้านเนาะ ทางหลังเนาะ ไปลุ้นนำกันบัดนี้ เอาไปลุ้นลองเบิ่ง พุ้นอยู่คูพุ้น คูบ่อนเฮาขุดเอี่ยนพุ้นพี่น้อง นี่ คันคูขุดเอี่ยนนั่นนี่ ฮูมันใหญ่เท่าใดพี่น้องเอ้ย ฮูมัน โอ้ กินแล้วพี่น้องเอ้ย กินแล้ว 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 แต่หลุดหรือบ่ หรือแนวใดวะ นี่ นี่ โอ้ ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว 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 มาลุ้นนำกันพี่น้องนี่ โอ้ นี่เดี๋ยวขออนุญาตดึงมันก่อน นี่ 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 โอ้ ตัวบักใหญ่เลยนี่ นี่ นี่ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 นี่ โอ้ นี่ เรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยตัวนึงแล้ว อึ๊บ โอ้ นี่ นี่ หลางแรกเลย โอ้ มัน เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ก่อน เอาขึ้นไว้ก่อน นี่เฮาลุ้นหลางใหม่ โอ้ โอ้ ปลาค่อก็มีพี่น้อง ปลาค่อก็หลาย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้นี่ละ นี่ครับ ลุ้นหลางใหม่ โอ้ ไป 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 ไปลุ้นนำกันไป สี่หลางนะ เฮาใส่อยู่นี่ โอ้ หลางนี่แม่นบ่ คือสิบ่ได้กินหลางนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลางสายยานอยู่เนาะ อันนี้ ยัง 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 หลางนี้ยังบ่ทันกินหลางนี้ หลางนี้ก็ยัง โอ้ โอ้ อีกหลางหนึ่ง ยังหลางหนึ่ง สิได้เพิ่มมาอีกบ่หรือจั่งใดเนาะ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็กินแล้วพี่น้อง นี่ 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 โอ้ หลุดพี่น้องเอ้ย เอ้า ยังคือว่าสายเข่งติ่ง เดี๋ยวเฮาใส่ปลาไว้ ใส่ปลาไว้ก่อน นี่ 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 ฮูเอี่ยนทั้งหมดนี่ อยู่ไสละเห็นเมื่อวานนี่ นี่ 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 ฮูเอี่ยนนะนี่ ฮูใหญ่นี่ เดี๋ยวเฮาใส่ปลาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ได้มาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนองนี่ นี่ ใหญ่เติบอยู่เด้นี่ นี่ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหนองต่อไปเนาะ ยังสามสี่หลังคือกัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน หลังแรกนี่ คือว่าสายเข็งแนวนี้ ถืกบ่หรือว่าจั่งใด๋นี่ เข็งแนวนี้ โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว นี่ หลุดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โอ้ เสียดาย พู้น พู้น เบิ่งฝั่งนั้นก่อน สามหลังฝั่งนั้น คือว่าสายเข็งคือกันได้สาย โอ้ นี่ บ่แม่นอันนี้ โอ้ย จำผิดแล้ว นี่ สายเข็งอยู่ตัวนี้ ฮะ โอ้ มันเป็นอะไร มีแต่หลุดว่ะ บ่ส่งได้ตื่มเลยพี่น้องเอ้ย มันหลุดแนวนี้ โอ้ บ่ส่งได้ตื่มจักโตเด้อ อันนี้เด้อ เบิ่งหลังนี้ก่อน หลังนี้ก็สิคือเดียว อันนี้ โอ้ มันหยังวะ มันคือสลาดแท้ เอี่ยนนี่ เหยื่อร่อนหมดพี่น้องเอ้ย สามหลัง ใส่มัดไว้อย่างดี ได้แต่ตัวเดียวมื้อนี้ เอาเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย มันบ่ถืกเลย มันเหลือแต่เบ็ดแล้วนี่ มันร่อนหมดเลย